รถยนต์อเนกประสงค์หรูหราสปอร์ตเป็นรุ่นยอดฮิตกับคันนี้เลย BMW 320d Sport ปี 2014 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก body ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบ LED ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าเป็นแบบไต่คู่ที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินตามสไตล์ BMW เลย แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ body ด้านข้างกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 17 ที่มาพร้อมกับแม็ก W Spoke ซึ่งเป็นแม็กแต่งเดิมจากโรงงานมาแล้วนะคะ แต่ถัดกันมาตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และคันนี้นะคะก็จะถูกตกแต่งด้วย trim สีดำรอบคัน ที่มีมาให้ในรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่น Luxury ที่เขาตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงิน รับรองว่าคันนี้ถูกใจสายสปอร์ตแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านบนก็จะมีครีบฉลามมาให้ ส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED และด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านล่างสุดก็จะมีท่อไอเสียที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในด้านหลังกันเลยนะคะ โดยเราจะสามารถเปิดผ่านตรงกลางตรงนี้โดยสัมผัสเบาๆ หรือจะเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ เพราะว่าฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ภายในนะคะ เปิดออกมาต้องบอกเลยว่าสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลย แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางและยังลึกลงไปอีกนะคะ ซึ่งสามารถวางสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ภายในนะคะต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นสปอร์ตแล้วก็จะต้องถูกตกแต่งด้วยโทนสีแดงดำสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างตรงในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงมีปีกโอบกระชับมาให้ทำให้เวลาเรานั่งได้กระชับ แล้วก็รู้สึกสะดวกสบายมากๆนะคะ และเบาะของเขายังเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ยังสามารถ memory ได้ถึง 2 ระดับด้วยกันเลยค่ะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับ trim สีแดง และยังเพิ่มความหรูหราด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอลอยมาให้ที่เราสามารถเข้ามาฟังเพลง เชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าจะตั้งค่ารถต่างๆนะคะ โดยที่เราสามารถ control ผ่านปุ่ม iDrive ตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลย ถัดกันมาตรงนี้ก็จะเป็น Air Duo Zone แยกซ้ายขวาอิสระ และยังสามารถปรับแรงลม แล้วก็ทิศทางของแอร์ได้ด้วยค่ะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนั่นเอง และที่พิเศษมาก ๆ เลยคันนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดด้วยกัน ได้แก่โหมด Eco Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus ค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็ยังคงความสปอร์ตที่ดีไซน์สีแดงดำเช่นกันกับด้านหน้าเลยนะคะ อย่างตรงในส่วนเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ ที่สามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียว แต่ถ้านั่งแค่ 2 ตำแหน่งนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้อีก เป็นที่เท้าแขนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญเลยไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าด้านหลังเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยละค่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ คันนี้สมบูรณ์แบบสุดๆ รับรองได้เลยว่าถูกใจสายสปอร์ตแน่นอนค่ะ สายหรูที่เน้นความสปอร์ต เจี๊ยบรับรองได้เลยว่า BMW 320d Sport คันนี้ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดถูกใจ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากเราในครั้งหน้าสำหรับครั้งหน้านะคะเจี๊ยบจะมีรถอะไรมานำเสนออีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
OPENROAD Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา